สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กด คอมเมนต์จ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ สิบเอ็ด เดือน ห้า หกห้า มาให้พี่พี เอฟ ซี ได้รับชมจ้า สำหรับผลสรุปของวันที่ สิบจ้ากับแนวทางนิเคอิจ้า วันที่สิบเนาะจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยพี่พี เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสูตรหลุดไปเนาะจ้าเด่นเศร้าจอยไห้เด่นเก้าลูดเก้าเนาะจ้ารอบบ่ายเด่นเก้า เด่นแปดลูดเนาะจ้าผลสรุปรอบเช้าบนสี่ห้าสามแปดหนึ่งแปดหนึ่งให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าเนาะจ้าส่วนรอบเช้าเด่นเก้าลูดเก้าไหลไปอยู่ วี ไอ พี เบิดเลยเนาะจ้า เก้าหนึ่งตรงๆเนาะจ้า วี ไอ พี แปดเก้าจ้า คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงจ้าไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ พี พี เอฟ ซี จ้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจ้าสำหรับวันที่สิบเอ็ดจ้ากับแนวทางนิเคอิ เด่นเศร้าจ้าเด่นเศร้ามื้อนี้จ้อยให้เด่นศูนย์ เก้าลูดจ้า ศูนย์มีศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งออกไปแล้วเนาะจ้า ศูนย์สาม มาตัวเดิมบอศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด เก้ามีเก้าหนึ่ง พี พี เอฟ ซี ที่เขามาติดตามใหม่ๆเนาะจ้าเนาะถ้าเกิดว่ายังบ่มีโชคบ่มีลาภเนาะจ้าก็ฝากตามต่อเนาะจ้ารับชมไปเรื่อยๆเนาะจ้า เก้าสาม เก้าสี่ เด่นบ่ายจ้า สาม สองรูดจ้าสามมีสามสี่ สามหก สามหาหาสามออกไปแล้วเนาะจ้าเมื่อวานเนาะจ้าสามเจ็ด สามแปด สองมีสองสาม สองห้า สองหก สองสี่ก็ออกไปแล้วเนาะจ้าสองเจ็ด จอยขอเพิ่มคู่เด่นเนาะจ้าคู่เด่นรอบเศร้าเนาะจ้าศูนย์เก้า ตัวเด่นตัวเน้นตัวที่จอยชอบจ้าศูนย์สามรอบเศร้าจอยชอบคู่เด่นอยู่จ้าศูนย์เก้าจ้าจอยขอเพิ่มคู่เด่นเนาะจ้ารอบเศร้าเนาะจ้าศูนย์เจ็ด เก้าสอง เก้าสี่ สามเจ็ด สามหก สองห้า สองเจ็ด อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้า มักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า สูตรมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่พี่ เอฟ ซี จ้าบางครั้งก็อาจจะเข้ามาก แต่บางครั้งก็อาจจะเข้าน้อย เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรเนาะจ้า สุดท้ายขอให้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้า เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดคอมเมนต์เนาะจ้า เพื่อจะได้เป็นกำลังใจกับจอยทำแนวทางต่อไปสำหรับคลิปนี้จบเพียงส่ำนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า